ตอนเพื่อนมายืมเงินรับปากอย่างดิบดีว่าเดี๋ยวจะให้สิ้นเดือน เดี๋ยวจะให้วันนั้นวันนี้ แต่พอเอาเข้าจริงพอถึงวันกำหนด คืนเงิน มันดันเงียบ มันดันไม่คืน มันดันเฉยไฉ เป็นเราเนี่ยแหละที่จะต้องไปขอคืน ต้องอ้อนวอนมัน บอกว่ามีปัญหาสารพัดอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ จำไว้เลยนะ จำไว้เลยในซีรีส์เพื่อนยืมเงิน เมื่อใดก็ตามนะที่เราให้เงินใครยืมไปแล้วเนี่ยนะครับ เงินนั้นไม่ใช่ของเราอีกต่อไป มันกลายเป็นเงินของมัน แล้วมันจะคืนหรือไม่คืน ก็อยู่ที่มันนะ เพราะบางคนเนี่ย เพื่อนบางคนเนี่ยไม่ใช่เพื่อน ที่ดีกับเรานะ เป็นพวก นิสัยใจคอเห็นแก่ตัว เอาเงินไปแก้ไขปัญหาแล้ว เอาเงินไปผ่อนคลายจากภาระจากหนี้จากปัญหาที่มันเจอณขณะนั้นแล้ว เมื่อมันคลายปัญหาเสร็จแล้ว มัน ก็ไม่สนใจเลยนะ มันไม่สนใจเราเลยนะ สะบัดตูดหนีไปทำนู่นทำนี่ พอถึงคราวที่ เราจะขอคืน นะ มันก็อ้างบ่ายเบี่ยงสารพัด ไม่ว่าจะเป็น ไม่มีเงินไม่พอ มีปัญหานู่นปัญหานี่ ขอ ไอ้นู่นไอ้นี่เยอะแยะ แล้วบางคนเนี่ยเจ็บแสบสุดคืออะไรรู้ไหม บล็อก นะ บล็อกแอปฟ้า บล็อกนู่นบล็อกนี่นะ คุณทำอะไรไม่ได้เลยนะ ทำอะไรไม่ได้เลย กลายเป็นว่า นะครับ เรากลายเป็นหมา นะ กลายเป็นหมาตัวหนึ่ง ที่ จาก เดิม มาอ้อนวอนขอเงินเรา ตอนนี้เราต้องไปอ้อนวอนขอ เงินตัวเองคืนกลับมา ทั้งทั้งที่มันคือเงินเราล้วนๆ เพราะนั้น จำไว้นะครับ ซีรีส์นี้จะแผ่ เรื่องราวเพื่อนยืมเงินนะ เรื่องราวที่จะเป็นอุทาหรณ์ให้กับคุณ ว่า จำไว้ เพื่อนบางคน ตัดมันไปได้ดีกว่านะ อย่าไปคบมันเลย อย่าไปยุ่งกับมันเลย บางคนมันเห็นแก่ตัวโดยกมลสันดานนะครับ ฝากกันไว้นะ ใครเห็นด้วยเห็นต่างแชร์ประสบการณ์กันเข้ามาหน่อยใต้คลิปวิดีโอ